ความคืบหน้าล่าสุดของคดีน้องชมพู่จากทางเพจ Facebook ชมรมช่วยเหลือเหยื่ออาชญากรรมได้โพสต์ความคืบหน้าเป็นการวิเคราะห์ไว้ดังนี้ช่วยกันแชร์ให้น่าคิดตอนที่ 1 ขอให้ทุกคนตั้งสติคิดด้วยเหตุและผลเรื่องราวของน้องชมพู่หายตัวไปและถูกพบศพบนภูเหล็กไฟย่างเข้าสู่เดือนที่ 9 ที่สังคมรับรู้มีการแบ่งฝ่ายตามความเชื่อของแต่ละคนที่ได้เสพข่าวต่างมุมต่างมิติ ตามช่องทางที่ได้รับข้อมูลมีตัวละครในเรื่องราวของบ้านกกอกโผล่ขึ้นมาถูกสื่อทั้งสื่อหลักและสื่อรองสื่อที่ ตั้งขึ้นหรือทำเองนำเสนอเรื่องราว แต่สิ่งสำคัญที่อยากให้คนไทยทั้งประเทศช่วยหยุดคิดสักนิด ก่อนหน้านี้มีใครรู้จักน้องชมพู่ หรือไม่แน่นอนไม่มีใครรู้จักแน่ นอกจากคนในหมู่บ้านกกอกแต่หลังจากการนำเสนอข่าวอย่างต่อเนื่อง น้องชมพู่จึงเป็นเด็กผู้หญิงที่ ทุกคนรู้จัก จึงต้องให้ช่วยกัน คิดกันสักนิดก่อนหน้านั้น 1. มีใครได้เคยรู้จัก เด็กหญิงตัวน้อยๆน้ำหนักแค่9กิโลกรัมชื่อชมพู่อายุเพียง3ขวบ ไม่ค่อยยอมให้ใครอุ้มถ้าไม่ใช่คนสนิทไม่ชอบป่าทึบสวนยางเล่นเพียงตักดินทราย ด้วยรถของเล่นรถแมคโคร เดินได้ก็ไม่ค่อยไปไกลจากตัวบ้านเพราะตัวเล็ก จะเพียงขึ้นบันไดบ้านก็ยังขึ้นไม่ได้เลยดังนั้นเลิกคิดได้เลยว่าจะเดินขึ้นไปเสียชีวิตได้เองบนภูเหล็กไฟ ต้องมีคนนำขึ้นไปอย่างแน่นอนจริงๆ ข้อที่ 2 ถ้าไม่เป็นข่าวจะมีใครที่ไหนรู้จักบ้านหลังหนึ่งในหมู่บ้านกกอก ซ้ำยังต้องเข้าไปในซอยเล็กๆซอยที่ 2 ของหมู่บ้าน ในจังหวัดมุกดาหารซึ่งน้องชมพู่พักอยู่บ้างช่วยกันคิดเพราะกว่าจะไปถึงต้องตั้งใจเข้าไปคนที่อยู่หมู่บ้านอื่นตำบลอื่นจังหวัดอื่นทำไมต้องไปบ้านหลังนี้ล่ะ แทบจะไม่มีใครรู้จักถ้าไม่เป็นข่าว ข้อที่ 3 มีใครรู้จักลูกภูเขา ลูกหนึ่งที่ชื่อว่าภูเหล็กไฟบ้างแทบจะไม่มี แต่ตอนนี้น่ะมีคนรู้แล้วเพราะข่าวนำเสนอตลอดว่าคือเป็นภูเขาที่พบศพน้องชมพู่และจุดพบศพอยู่ใกล้ยอดเขาซึ่งไม่มีใครที่ไม่เคยขึ้นไป จะเดินไปถึงได้เลยนะ ติดตามตอน 2 สืบจากขน โดยภายหลังนะครับที่ข่าวนี้ถูกเผยแพร่ออกไปได้มีประชาชนมากมายมาแสดงความคิดเห็นคนแรกบอกว่าชื่นชมและชื่นชอบคุณอัจฉริยะและทีมงานตลอดมาคดีนี้ก็เช่นกันน่าจะช่วยคลี่คลายปมคดีที่ คาราคาซังมานานตำรวจไม่วางมือแน่นอนคุณอัจฉริยะช่วยเสริมอีกแรง เป็นรูปธรรมน่าจะอีกไม่นานประชาชนคนไทยน่าจะได้ทราบความจริงขอบคุณค่ะถัดมานะครับบอกว่าขอเป็นกำลังใจให้คุณอัจฉริยะถัดมานะครับบอกว่ารอค่ะถัดมานะครับบอกว่าขอให้จับไอ้ฆาตกรใจอำมหิตได้ไวๆด้วยเถอะค่ะความคืบหน้าล่าสุดของคดีน้องชมพู่จากทางเพจ Facebook ของทนายโนบิที่ชื่อว่าโนบิตะรอเยอร์ซึ่งได้โพสต์ความคืบหน้านะครับเกี่ยวกับเครื่อง GPS นะครับที่เป็นการดักฟังได้ด้วยนะครับโดยมีข้อความและรูปภาพดังนี้ครับตอนนี้เราได้รับเลขที่ซิมการ์ดมาแล้วจากแหล่งข่าวในพื้นที่และจากการตรวจสอบข้อมูลเบื้องต้นทราบว่าเป็นซิมการ์ดของ AIS One to Call ระบบเติมเงินซิมการ์ดผลิตเมื่อปี 2010 ยอดเงินคงเหลือ 2,000 บาทขณะนี้อยู่ระหว่างการดำเนินการทางด้านเอกสารทางกฎหมายเพื่อขอยืนยันตัวบุคคลจากทางผู้ให้บริการให้ถูกต้องตามกฎหมาย อย่างน้อย เราก็พยายามที่จะหาความจริงและคืนความบริสุทธิ์ให้กับหมอปลาพี่น้ำฟ้าและทีมงานแม้ว่าผู้สูญเสียจะไม่ติดใจ แต่คงเป็นหน้าที่ผู้ถูกสงสัยที่มีภาระต้องพิสูจน์โนบิตะโรเยอร์ ซึ่งขยายความนะครับ เกี่ยวกับเครื่อง GPS แบบใช้ซิมการ์ดนะครับนี้ เป็นประเด็นดราม่านะครับที่ลุงพลกับป้าแตนนะครับไปเจอว่าอยู่บริเวณคอนโซลหน้ารถนะครับเป็นอุปกรณ์ อิเล็กทรอนิกส์นะครับที่มีรูปร่างเป็นสี่เหลี่ยมผืนผ้านะครับสีดำและมีซิมการ์ดอยู่ภายในนะครับ ซึ่งเป็นการใช้เพื่อติดตามนะครับหรือเป็นการโทรเข้านะครับ ในเครื่องนั้นนะครับเพื่อที่จะดักฟังนะครับจากทางระยะไกล โดยภายหลังนะครับที่โพสต์นี้ถูกเผยแพร่ออกไปนะครับได้มีประชาชนในโลกออนไลน์มาแสดงความคิดเห็นคนแรกบอกว่ารอความจริงค่ะขอบคุณทนายโนบิเพื่อความชัดเจนไม่ต้องแคลงใจมโนกันไปค่ะถัดมานะครับบอกว่าสองผัวเมียมีสองร่างถัดมานะครับบอกว่าเอาให้รู้ดำรู้แดงไปเลยนะคะทำไมยิ่งดูยิ่งยุ่งเหยิงเข้าไปทุกทีเมื่อไหร่ความจริงจะกระจ่างอยากรู้ใครฆ่าน้องถัดมานะครับบอกว่าเอาให้หนักๆเลยค่ะคนแบบนี้น่ะเลี้ยงเสียข้าวสุกถัดมานะครับบอกว่าขอบคุณทนายมากค่ะที่ทำให้เรื่องราวมันกระจ่างชัดเจนว่าใครก่อเหตุส่วนคนที่ไม่ได้ก่อเหตุจะได้ไม่ต้องเป็นแพะของสังคมถัดมานะครับบอกว่า ใช่ค่ะต้องหาความจริงไม่ใช่แบบดาราพอจะตามหาความจริงถึงเวลาถอยเวลาจะออกมาพูดสื่อเหมือนจริงจังแต่พอถึงเวลาเหลวทุกครั้ง รอรอตีแผ่ให้ชัดเจนค่ะอย่าให้ครอบครัวนี้หลอกคนทั้งโลกนานนักเลยนะ ดูแล้วน่ะยิ่งเหมือน มันรู้กันทั้งหมดว่าลวงโลกกันอยู่ถัดมานะครับบอกว่าขอบคุณทนายที่ช่วยหาความจริงว่าเป็นของใครถัดมานะครับบอกว่าจัดไปคุณทนาย มันมาพูดแล้วไม่เอาความกระจ่างแปลกๆถัดมานะครับบอกว่าอยากรู้จักเจ้าของเครื่องแล้วสิเนี่ยถัดมานะครับบอกว่าขอบคุณค่ะติ่งทั้งหลายจะได้ตาสว่างสักทีถัดมานะครับบอกว่านึกแล้วขำผมจะไม่เตะแค่กล่องฮ่าฮ่าฮ่าถัดมานะครับบอกว่าตื่นเต้น ทางนั้นน่ะเขาทำเหมือนไม่มีอะไรเกิดขึ้นเฉยเลยนะฮ่าฮ่าฮ่าขอบคุณทนายมากๆที่ทำสิ่งที่ถูกต้องและเป็นธรรมถัดมานะครับบอกว่าความจริงเท่านั้นที่จะทำให้ทีมหมอปลาและคุณน้ำฟ้าไม่ต้องตกเป็นผู้ต้องสงสัยและไม่ตกเป็นจำเลยของสังคมอีกต่อไป ขอเอาใจช่วยทนายโนบิค่ะความคืบหน้าล่าสุดของคดีน้องชมพู่อัจฉริยะเผยตำรวจจ่อออกหมายจับคนร้ายคดีน้องชมพู่เร็วๆนี้ อัจฉริยะโผล่บ้านกกอกเผยตำรวจมีหลักฐานเอาผิดคนร้ายคดีน้องชมพู่แล้วเตรียมออกหมายจับเร็วๆนี้ นายอัจฉริยะเรืองรัตนพงศ์ประธานชมรมช่วยเหลือเหยื่ออาชญากรรมเดินทางลงพื้นที่บ้านกกอกอำเภอดงหลวงจังหวัดมุกดาหารไปพบกับนางสาวิตรีและนายอนามัยวงศ์ศรีชาพ่อและแม่ของน้องชมพู่เพื่อให้กำลังใจและพูดคุยถึงความคืบหน้าทางคดี นายอัจฉริยะเปิดเผยข้อมูลผ่านมา8เดือนแล้วตอนนี้คดีมีความคืบหน้าไปมากโดยการสืบสวนของตำรวจล่าสุดมีหลักฐานทางนิติวิทยาศาสตร์ที่เชื่อมโยงไปถึงตัวผู้กระทำความผิดแล้วและอยู่ระหว่าง เตรียมรวบรวมพยานหลักฐาน ยื่นคำร้องต่อศาลเพื่อออกหมายจับผู้ต้องหาซึ่งหลังจากนั้นจะมีการนำกำลังเข้าจับกุมโดยนายอัจฉริยะแย้มว่าไม่ใช่คนนอกแต่เป็นคนใกล้ชิด ด้านพ่อแม่น้องชมพู่ทั้งครอบครัวยินดีต้อนรับนายอัจฉริยะที่เดินทางมาให้กำลังใจส่วนเรื่องของข้อมูลทางคดีที่นำมาแจ้งให้ทราบว่าน่าจะมีการจับกลุ่มคนร้ายโดยเร็ว แม่น้องชมพู่รู้สึกดี เพราะส่วนตัวมีความหวังอยู่ตลอดเวลา ขณะที่ยังคงเชื่อมั่นในการทำงานของตำรวจชุดสืบสวนคดีนี้ สำหรับนายอัจฉริยะวันนี้ได้เดินทางมาที่บ้านแม่น้องชมพู่เท่านั้นโดยไม่ประสงค์จะเดินทางไปเยี่ยมเยียนบ้านลุงพลส่วนลุงพลป้าแต๋นช่วงเช้าวันนี้ไม่อยู่บ้านเพราะได้ขี่จักรยานนำผ้าห่มไปแจกให้กับผู้สูงอายุที่หมู่บ้านขัวสูง ภายใต้โครงการที่ลุงพลนั้นใช้ชื่อว่าปั่นปันสุขโดยจะแจกผ้าห่มให้กับผู้สูงอายุใน4หมู่บ้าน โดยภายหลังนะครับที่ข่าวนี้ถูกเผยแพร่ออกไปได้มีประชาชนมากมายมาแสดงความคิดเห็น คนแรกบอกว่า แล้วลุงแกมาพูดมากทำไม ทำไมไม่ปล่อยให้ตำรวจพูดอ่ะ อันนี้งง ถัดมานะครับบอกว่า แม่งกระโดดโหนอย่างไว นักเคลมในตำนาน ถัดมานะครับบอกว่า เอาให้แน่ๆนะ จับเลยนะ มันนานเกินรอแล้วคุณตำรวจ ถัดมานะครับบอกว่ายังไงยังไงไม่หยุด รัฐบาลจะพาหนีไปอยู่ดวงจันทร์กันหมดแล้วนะ ยังไม่เลิกทำข่าวแบบนี้อีก ถัดมานะครับบอกว่า ไปแหวกหญ้าให้งูตื่นทำไม ถัดมานะครับบอกว่าจับเลยรออะไรคดียืดไปเรื่อยนะเดี๋ยวก็เงียบ ถัดมานะครับบอกว่าจะจับก็รีบจับเบื่อ ถัดมานะครับบอกว่าจบสักทีข่าวมานานแล้วน่ะ ถัดมานะครับบอกว่าบอกให้คนร้ายมันรู้ตัวว่าจะจับมันจะได้หนีไปไกลๆ ถัดมานะครับบอกว่ารู้แล้วก็จับจับ จะต้องมานั่งพูดกันอีกทำไมงงเด้อ ถัดมานะครับบอกว่ารู้ทุกเรื่องทำไมไม่จับล่ะรำคาญ ถัดมานะครับบอกว่ามีหลักฐานจริงนะคงจับไปนานแล้ว ถัดมานะครับบอกว่าอย่าพูดให้เขาดีใจ ถัดมานะครับบอกว่า จับคนร้ายนะครับ อย่าไปจับแพะนะ ถัดมานะครับบอกว่า วันนี้วันที่ 14 แล้วนะครับ รอดู ถัดมานะครับบอกว่า หลักฐานในทางการแพทย์ชันสูตรศพน้องก็ยังไม่สามารถจับใครได้ และจะเอาหลักฐานอะไรอีกล่ะ ถ้าจับเพื่อกลัวเสียฟอร์มน่ะ อายสถาบันเด้อ